ครับเอาเบิ้งรถเถ้าแก่ครับนี่ รถเถ้าแก่ที่ลองทางอีกคันนึงครับ <laughs> ลองความแรงของรถครับลองเฟืองถ่ายกันเบิ้ง <laughs> อยู่แล้ว <laughs> โอ้ย โอ้ย แบบไหนดิ <laughs> เป็นขี่ไถนะครับนี่มันไถอันนี้ไถหน้า นะครับรถเถ้าแก่ไปเอาดินครับ <laughs> เอาครับควรละครับควรละ เพิ่นว่าหมู่นี้เป็นคลองน้ำครับคลองน้ำไหลเพิ่นว่า หมู่นี้ แน่นอนเพิ่นครับ เดี๋ยวครับถามเบิ่งรถเถ้าแก่ครับนี่เดี๋ยวออกมาได้บ่ เดี๋ยวปรับหน้าทางนะครับให้รถเพิ่นแล่นได้ ห่วย รถเถ้าแก่ครับรถเถ้าแก่ครับนี่ เสี่ยเอกครับคันนี้ เบิ่งครับมาจากไหนครับนี่ <laughs> เอาเบิ่งครับเอาเบิ่งกัน195ครับคันนี้ ไป ควรแล้วครับควรละ ว้าแน่นอนแน่นอนครับนี่ <laughs> ไม่ได้ยังไงนี่ครับนี่ <laughs> โอ้ย
มึงเสียเรา
Sorry ass DJ.